เรียนคณะกรรมการประเมินตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่านครับ ผม นายวิสุทธิ์สุรินทร์ ครูชำนาญการ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสบเมย หรือใช้ชื่อย่อเรียกว่ากศน.อำเภอสบเมย สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของกศน.ซึ่งเราใช้ปรัชญาคิดเป็น เน้นผู้เรียนที่สำคัญที่สุด ครูเป็นเพียงผู้จัดโอกาสกระบวนการเรียนรู้เน้นการมีส่วนร่วมจัดระบบแหล่งข้อมูล ร่วมกับผู้เรียน เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายของกศน.เป็นกลุ่มเป้าหมายของผู้ใหญ่วัยแรงงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ได้ผลดีที่สุดต้องเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ได้จริง ตามสภาพบริบทของตนเอง จึงมีการริเริ่มพัฒนากระบวนการเรียนรู้ โดยใช้โอเน่โมเดล มาบูรณาการกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกศน.อำเภอสบเมย มีกิจกรรมโครงการทุนการศึกษาเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตนักศึกษา ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง มีรายได้จากการประกอบอาชีพที่ขั้นตอนการรับทุนการศึกษา นักศึกษาต้องจัดทำโครงการอาชีพนำเสนอตามความถนัดและความสนใจของนักศึกษาแต่ละคน พบว่า นักศึกษาเขียนโครงการไม่ถูกต้องตามหัวข้อโครงการ เขียนโครงการไม่สัมพันธ์สอดคล้องกับสถานการณ์ชีวิตจริง จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการเรียนรู้โดยจัดเนื้อหาสาระให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ฝึกทักษะกระบวนการคิดการจัดการการเผชิญสถานการณ์และการประยุกต์ความรู้ มาใช้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติให้ทำได้ คิดเป็นทำเป็น จัดการเรียนรู้ โดยผสมผสานบูรณาการสาระความรู้ ต่างๆการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในรายวิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง เรื่องการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ มีขอบข่ายเนื้อหาเรื่องประเภทการประกอบอาชีพ แนวทางการเตรียมข้อมูลก่อนเขียนโครงการ ความหมายและประเภทของแผน ความสำคัญของโครงการ ลักษณะของโครงการที่ดี และวิธีการเขียนโครงการ โดยการเรียนรู้จากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของนักศึกษา เรียนรู้จากใบงาน การสัมภาษณ์สนทนาระหว่างนักศึกษา ทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ขั้นตอนการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ โดยใช้โอเน่โมเดล เป็นขั้นตอนที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ ประกอบด้วยกระบวนการหลักๆได้แก่ 1. การกำหนดสภาพปัญหาที่ต้องการในการเรียนรู้ Orientation เป็นขั้นตอนที่นักศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลอาชีพที่รู้จักและอธิบายถึงความสำคัญของอาชีพ ตามข้อมูลที่ได้ศึกษาเรียนรู้และสังเกต ทั้งในชุมชนและนอกชุมชน วางแผนเรียนรู้ในการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ 2. การแสวงหาความรู้และข้อมูลต่างๆ New Way of Learning นักศึกษาศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพ และการเขียนโครงการเพิ่มเติม จากใบความรู้ พร้อมทำฝึกประสบการณ์เรียนรู้จากใบงานที่มอบหมาย นักศึกษานำเสนอโครงการจากใบงาน และการอภิปรายของนักศึกษากระตุ้นให้นักศึกษาพูดคุยในกลุ่มโดยใช้คำถาม การสนทนาหรือสัมภาษณ์ โดยกำหนดหัวข้อการเรียนรู้ 3. การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ Implementation นักศึกษาเขียนโครงการพัฒนาอาชีพจากความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำเสนอโครงการพัฒนาอาชีพ เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของโครงการพัฒนาอาชีพของนักศึกษารายบุคคล เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน 4. การประเมินผลการเรียนรู้ Evaluation ทำแบบทดสอบเปรียบเทียบคะแนนสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ประเมินจากความสมบูรณ์ของหัวข้อโครงการพัฒนาอาชีพ สังเกตการมีส่วนร่วมการเรียนรู้ของนักศึกษา สื่อการเรียนรู้ประกอบด้วย ใบงานใบความรู้ และสื่อการสอน PowerPoint เมื่อนักศึกษาผ่านกระบวนการเรียนรู้โอเน่โมเดล นักศึกษาสามารถวิเคราะห์การเขียนโครงการ สามารถเขียนโครงการเพื่อขอรับทุนไปพัฒนาโครงการอาชีพของตนเองได้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นตามจุดประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน กระผมนายวิสุทธิ์สุรินทร์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ